อีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมฮะเพิ่งจะจบกันไปนะฮะเอ่อเอ่อขอไปเพิ่งจะจัดเมื่อ ยี่สิบห้า แล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับงานเขาจัด
อืม อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมฮะจัดกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับชื่องานนี้นะฮะชื่อว่า
ค่ะ
KIND+JUGEND ASEAN ครับท่านผู้ชมครับเป็นมหกรรมสินค้าแม่และเด็กแห่งอาเซียนเลยนะครับมีคุณดวงดาวขาวเจริญ
อื ม ค่ะ
รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมท่านก็มาเป็นประธานกล่าวเปิดงานด้วยนะครับคืองานเนี่ยครับก็จะมีพวกสินค้านวัตกรรมเทรนด์จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะมาจัดแสดงมาขายด้วยนะครับและไฮไลท์เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมทางการค้านะครับสำหรับผู้นำเข้าและผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะขยายตลาดหรือว่ากำลังมองหาโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะและก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจที่มาในงานนี้ด้วยนะฮะเป็นแบรนด์ภายใต้ Kangzhi Pharmaceutical เน้นการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่มีประวัติยาวนาน สามสิบปีเป็นบริษัทมหาชนนะครับท่านผู้ชมฮะอยู่ในมณฑลกวางโจวนะฮะวันนี้เรามีสัมภาษณ์ผู้บริหารของ
อืม ค่ะ
Kangzhi Pharmaceutical มาให้ได้ติดตามกันนี่นี่นี่เอาภาพมาให้ได้ดูกระบวนการผลิตที่โรงงานเขาเนาะ
อื มค่ะ
แล้วก็นำมาสู่การสร้างเป็นแบรนด์นะครับท่านผู้ชมฮะเป็น
大家好，
Carefor นะครับท่านผู้ชม
爱护是康芝药业下面的一个品牌，一个母婴品牌。爱护主要从事婴幼儿产品的生产、研发和销售，有了二十多年的生产的历史。我们的产品里面主要是做婴幼儿的产品，其中包括了我们的洗衣液，还有包括了我们的洗发水、沐浴露、果蔬清洁以及身体沐浴油。我们的产品质量很好，我们是以制药的标准在做我们的小孩用品。我们的洗衣液是中国首个婴童洗衣液的标准的创造者啊！我们的产品跟市场上的产品有很大的性价比的一个优势，呃，我们的产品能够安全、有效、无残留，啊，我们的洗发水、沐浴露里面不加硅油，不加白矿油，啊，非常的好，非常好。所以这次来到泰国，我希望能把我们的好产品带过，带给泰国人民，给泰国的儿童带来福音和贡献我们自己的一点力量。如果有人感兴趣，可以到我们工厂去参观指导，也可以联系我们。我们的网址是 w w w 点 k f baby 点 com。谢谢大家。
เป็นแบรนด์สำหรับเด็กนะครับท่านผู้ชมฮะยี่ห้อ Carefor นะฮะ
ค่ะ
จากจีนนะฮะแล้วก็มาเปิดตลาดมาบุกตลาดที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมฮะงานนี้ยังมีเวลาไปกันได้นะครับงานเขาจัด
โอ้ ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ก็เท่ากับวันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ฝากแจ้งมาด้วยนะฮะเขาถ้ามีใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย
ค่ะ อืม เอาได้เหรอ?
ได้เลยนะฮะก็สามารถติดต่อได้นะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท แคร์ฟอร์เบบี้ ดอท คอม นะครับ